สวัสดีค่ะ อยู่กับแจมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแจมมีแคมเปญพิเศษนะคะ จะมาบอกให้ฟังกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ใช้รถยนต์นิสสันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถที่ยังอยู่ใน warranty หรือรถที่หมด warranty แล้วนะคะ สามารถรับสิทธิพิเศษอันนี้ได้เลยนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวแจมจะอธิบายให้ฟังกันเลยค่ะ ซึ่งแคมเปญนี้นะคะของเราชื่อแคมเปญว่า Service Activate Roadside Assistance นะคะ หรือเรียกย่อๆว่าแคมเปญชื่อ Sara นั่นเองนะคะ หลายคนนะคะอาจจะยังไม่คุ้นหูว่าเอ๊ะ Sara เนี่ยคือแคมเปญอะไรมีอะไรมีสิทธิพิเศษอะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแจมจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ แต่บอกเลยว่า Sara ของเรานะคะ ไม่ใช่ยาแก้ปวดหัวแน่นอนนะคะ
ปวดหัว เป็นไข้ ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวด
ซึ่งอันนี้นะคะคือบริการช่วยเหลือรถเสียฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับรถที่หมด warranty แล้วนะคะ ซึ่งรถที่หมด warranty เนี่ยจะมีอายุใช้งานตั้งแต่ 4 ปีขึ้นไปนะคะ หรือวิ่งเกิน 100,000 กิโลนะคะ และยังไม่พอนะคะสำหรับลูกค้าที่ขับรถนิสสันนะคะ แต่ไม่เคยนำรถเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์บริการนิสสันของเราเลยนะคะ ก็สามารถรับสิทธิพิเศษนี้ได้เหมือนกันค่ะ อย่างที่บอกกันไปนะคะว่าดูแลกันยาวๆนะคะ เหมือนซื้อรถใหม่เลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าที่หมด warranty แล้ว หรือลูกค้าที่ไม่เคยนำรถเข้าใช้บริการที่ศูนย์บริการนะคะ หรือรถที่ยังอยู่ใน warranty นะคะ สามารถรับสิทธิพิเศษนี้ได้หมดเลยค่ะ เพียงแค่ลูกค้านะคะ รถเสียที่ไหนนะคะ ติดต่อเบอร์นี้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เขาจะไปช่วยลูกค้าทุกท่านเองเลยค่ะ จะบอกเลยนะคะว่าเงื่อนไขเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ กับการรับสิทธิพิเศษนี้นะคะ เพียงแค่ลูกค้านะคะนำรถเข้ามาใช้บริการนะคะ เช็คระยะที่ศูนย์บริการนิสสันของเรานะคะ ลูกค้าจะได้รับสิทธิพิเศษ บริการช่วยเหลือรถเสียฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ เป็นระยะเวลาถึง 6 เดือนกันเลยค่ะ
Many months later.
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
สิทธิพิเศษนะคะสำหรับแคมเปญ Sara นี้นะคะ ที่ลูกค้าจะได้รับนะคะอย่างแรกเลย คือฟรีบริการรถยกหรือลากนะคะ ไปยังโชว์รูมที่ใกล้ที่สุดนะคะ ไม่จำกัดระยะทางนะคะ หรือหากลูกค้านะคะมีจุดหมายปลายทางที่อยากไปที่ไม่ใช่โชว์รูมนะคะ สามารถลากหรือยกนะคะ ฟรี 20 กิโลเมตรแรกนะคะ และถ้าสมมติเกินจากนั้นนะคะ จะคิดกิโลเมตรละ 25 บาทค่ะ 2นะคะ ฟรีน้ำมันไม่เกิน 10 ลิตรนะคะ ในกรณีที่รถของท่านนะคะ ไม่สามารถขับได้เลยนะคะจำนวน 1 ครั้งนะคะ จบกันแล้วนะคะสำหรับแคมเปญดีๆ อย่างแคมเปญ Sara นะคะ ที่วันนี้แจมได้เอามาบอกให้ฟังกันนะคะ ยังไงแล้วรอบหน้านะคะ มีแคมเปญพิเศษอะไรอีกนะคะ เดี๋ยวแจมจะเอามาบอกให้ฟังกันใหม่ค่ะ ยังไงแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บริการด้วยใจ ต้องที่นิสสัน TKF ค่ะ